เนื่องจากตลาดที่หลาย ๆ คนกำลังเล่นอยู่นะครับรวมถึงปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเราเล่นอยู่ในตลาดที่มันมีเลเวลเลทเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาเงินจริง ๆ ของเราเนี่ยทั้งหมดมาลงทุนนี่แหละฮะคือตัวที่สามารถที่จะทำให้เราทำกำไรได้ ผมก็จะบอกนะครับว่าผม confirm นะการที่สามารถทำกำไรได้ 20%ต่อเดือนนี่เป็นเรื่องปกตินะครับของตลาดนี้สามารถที่จะทำได้มากกว่า 20%ด้วย แต่ทีนี้แล้ว 20%ต่อเดือนเนี้ยเขาทำได้บ่อยแค่ไหน อันเนี้ยคือ key นะครับนักลงทุนทั่วไปในตลาดที่เราเห็นกันอยู่นะเรามักจะลงทุนเหมือนเล่นหวยกล่าวว่าลงเท่านี้แล้วรวยเลยพลิกชีวิตไปเลย การลงทุนไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเฮ้ย 20%ต่อเดือนเนี่ยฉันทำได้ติดต่อกันมาแล้ว 1 ปี หนังคนละม้วนกับการที่เทรดมาได้ 1,000%ครับแต่ได้แค่ครั้งเดียวครับ mindset ในการบริหารความเสี่ยงบริหารเงินทุนเปลี่ยนไปเลยคำตอบที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนก็คือมันสามารถทำได้ครับ 20% 1,000% 10,000%ก็ทำได้ซึ่งผมก็เคยทำมาแล้ว 10,000%แต่สำคัญเลยคือคุณทำได้บ่อยแค่ไหนครับนี่คือจุดเฉือนว่าคุณจะอยู่รอดตลาดนี้ได้นานแค่ไหนครับนักเทรดหรือว่านักลงทุนที่ดีคือคุณสามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ